นี่วันนี้แจ่มไปได้น้ำปลาหวานมาค่ะ เขาแบบให้กุ้งเยอะมาก อยากให้ดูความกุ้งแบบตะโกนเลยค่ะ
อื้อฮือ
แล้วกลิ่นกะปิมาหอมมาก
โอ้
วันนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ กินกับมะม่วงกระตอย มีใครเคยกินบ้างพี่ๆ เขาจะไม่ใช่มะม่วงเบานะคะ จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ลูกอ่อนๆแบบนี้เนาะ ไม่มีเม็ดด้วย
เออ อื้อฮือกรอบ ทั้งกรอบทั้งแซ่บแบบเนี้ย
ความกุ้งค่ะเนี่ยกุ้งตัวใหญ่เห็นไหม โอ้ยความกุ้งแบบเน้นๆค่ะ
โอ๊ย
เนี่ยเขาบอกว่าเปรี้ยวน้อยกว่ามะม่วงเบา <laughs> เปรี้ยวเหมือนโอ๊ย <laughs> อะไรอ่ะ
จำลบไปนะอย่าให้กล้องโฟกัส อ่ะนี่ นี่เออมันต้องไม่มีคนมันถึงจะโฟกัสเห็นปะพี่
<laughs>
อือหือ
มะม่วงกระตอย
อร่อย
ใครอยากกินนะไปจิ้มที่ตะกร้าได้เลย220 1แถม1คือได้2กระปุกใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วกุ้งคือแน่นมากแซ่บจริงเนี่ยต้องซ้ำค่ะพี่ๆดูความกุ้งเน้นๆเลยจ้ะไป
อือหือ